สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนหาจุดขาดของสายไฟให้ดูนะครับผมพอดีผมจะต่ออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ได้สายนี้มายาวประมาณ 4-5 เมตรนะครับผมปรากฏว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับผมมาเช็คดูแล้วสายไฟมันขาดในนะครับผมเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูอีกรอบนะครับ ปรับที่ย่านโอห์มนะครับผม นะครับ เวลาสายไฟมันต่อถึงกันมันก็จะดังอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับผม นะครับอย่างสีน้ำตาลสายสีน้ำตาลนะครับผม นี่นะครับดังนะครับผม สีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงินปรากฏว่ามันขาดในนะครับผม จะตัดทีละท่อนท่อนท่อนมาเช็คก็ลำบากนะครับผม จะใช้เข็มจิ้มก็มาวัดแต่ละจุดแต่ละจุดก็ลำบากนะครับผม พอดีไปเห็น มัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับผมมันมีย่าน NCV ด้วยนะครับผมเอาวัดสนามแม่เหล็กนะครับผม ก็จะมาลองสาธิตวัดให้ดูนะครับผม แต่ ต้องใช้ความ เชี่ยวชาญนิดนึงนะครับผมต้องมั่นใจว่ามันขาดจริงๆนะครับผมไม่แตะกันนะครับผม ลองดูนะครับผม สายสีน้ำเงินนะครับผมสายสีน้ำเงินที่มันขาดนะครับ ก็จะใช้ไฟบ้านนะครับผม ไฟกระแสสลับนะครับผมเพราะมันเวลาไฟมันเดินมามันจะสร้างสนามแม่เหล็กนะครับผมก็มาวัดดูนะครับว่าช่องไหนมันมีไฟนะครับผมปรากฏว่าช่องนี้มีไฟนะครับผม ช่องนี้ไม่มีไฟนะครับช่องนี้เป็นสายดินนะครับผม ไม่มีไฟช่องนี้มีไฟนะครับผม ก็มาทดสอบเลยนะครับผม ก็จิ้มไปเลยนะครับผมจิ้มไปเลยนะครับ มาปรับมัลติมิเตอร์ย่าน NCV ตัวนี้นะครับผม NCV นะครับ มันมีคลื่นสนามแม่เหล็กอยู่ใกล้ๆนะครับผม ยิ่งใกล้มันก็จะยิ่งดังนะครับผม ถอดให้ดูนะครับ นี่ครับ ปรากฏว่ามาวัดดูนะครับผม โอ้ ตรงไหนมันก็ดังหมดนะครับผม เพราะว่าเวลามันขาดในนี่มันระยะห่างมันน้อยนะครับผมระยะห่างมันประมาณอาจจะประมาณมิลครึ่งมิลอย่างนี้นะครับแล้ว สนามแม่เหล็กมันกระโดดข้ามได้นะครับผมสนามแม่เหล็กมันเวลามันมีคลื่นกว้างครับมันก็ข้ามมาได้นะครับผมสนามแม่เหล็กเนาะแต่ไฟมันกระแสไฟมันข้ามไม่ได้เพราะ แรงดันมันต่ำนะครับผม เมื่อกี้มันขาดสีน้ำเงินนะครับผม ก็จะ เอาสีน้ำเงินนี้ลงดินนะครับผมลงกาวนะครับผม เพราะว่าลงกาวปุ๊บกระแสที่มันข้ามมาปุ๊บมันน้อยมันก็จะลงดินลงกาวไปนะครับผม ผมก็จะลองดูนะครับผม ก็ใช้ความเชี่ยวชาญนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ต่อลงดินนะครับ สายนี่นะครับ เพราะมันสายมันขาดในไปแล้วนะครับ เวลามันต่อมันไม่ครบวงจรมันก็ไม่ช็อตนะครับผม หลังจากที่เสียบสายดินลงไปเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมนะครับ มาดูจากด้านที่มีไฟก่อนนะครับผม ความถี่มันจะเยอะนะครับผม แบบนี้นะครับ แบบนี้มีไฟแน่นอนครับ มาดูฝั่งที่ไม่มีไฟนะครับผม มันก็จะดังอยู่นะครับ แต่มันความถี่มันจะน้อยกว่านะครับผมนะครับ ก็มาเริ่มด้านนี้เลยนะครับ อ้าวความถี่น้อยลงไปแล้วนะครับ ความถี่น้อย ความถี่นี่อันนี้เยอะเลยนะครับผมนี่เยอะนะครับผม น่าจะตรงนี้นะครับผม มาร์กไว้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ โอเคครับถอดออกหมดเลยถอดออกหมดเลย ถอดออกหมดเลยนะครับ มาเช็คดูนะครับผมตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ เราจะตัดอย่างนี้เลยนะครับผมอย่างนี้นะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับผมนี่นะครับ จะปอกตรงนี้ดูนะครับว่าสายสีน้ำเงินที่ว่ามันขาดในตอนนี้มันยังขาดอยู่หรือเปล่านะครับผมนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับผม ไปมาเช็คดูนะครับผม เปิดย่านโอห์มนะครับ โอเคครับผม สายสีน้ำเงินนะครับผม เห็นนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราตัดส่วนที่ขาดออกไปแล้วนะครับ เห็นนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับผม อันนี้คือเส้นที่ดีแล้วนะครับผม นี่นะครับแยกไปนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เราตัดที่มันขาดนะครับผมอยู่ช่วงนี้นะครับ มาดู ช่วงที่หลังเราตัดที่มันขาดนะครับผม สีน้ำเงินนะครับผม เห็นนะครับ สีน้ำเงิน โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็ดีนะครับช่วงนี้ที่เราเช็คแล้วว่ามันขาดในนะครับผม เงียบเลยนะครับผม นะครับสีน้ำเงินนะครับผม นี่นะครับ เรามาผ่าพิสูจน์กันนะครับผม ผ่าพิสูจน์กันนะครับ สีเทานี้ดีนะครับผมสีน้ำเงินที่ว่าขาดในนะครับผม เห็นร่องรอยการหักตรงนี้นะครับผม นี่ไงครับเจอแล้วจุดที่ขาดนี่ครับ ที่เราตัดออกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับมันมีรอยอาร์คอยู่ตรงนี้นะครับรอยไหม้อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับผมเจอจุดจนได้นะครับผม นี่ครับ ปึ๊บโอเคนะครับผม ก็ใช้เป็นแนวทางในการหาจุด สายไฟขาดในได้นะครับผม ก็ หวังว่าอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับผมโอเคนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ